สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจันจัญญาพรนะคะ กับช่อง Howtwo ความรู้เกี่ยวกับ ช่อง Howtwo นะคะ ก็คือช่องเกี่ยวกับ Howtwo ต่างๆในทุกเรื่องราวที่เกี่ยวกับชีวิตเรานะคะ ก็คือเราต้องการพัฒนาอะไร ต้องการเอออยากเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไง เราก็ไปทำ Howtwo เกี่ยวกับเรื่องนั้นนะคะ แล้วก็ก็เริ่มต้นลงมือทำด้วยตัวเราเนาะ ก็คือนี่ก็คือ คืออยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์ความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องสิว คือตอนเนี้ยเราเรากำลังเริ่มต้นรักษาสิวนะ แล้วก็ ตอนนี้คือผลที่มันได้นะคะ มันยังเป็นรอยแดงรอยรอยแดงแล้วก็มันยังจะเป็นตุ่มแดงๆขึ้นมาอยู่นะคะ บอกว่านี่ก็คืออยากจะให้เพื่อนๆทุกคนดูก่อนเนาะ หลังจากที่เรารักษาไปว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไง อะไรยังไงบ้าง ก็คือตอนนี้ก็คือสิ่งที่เรายังกินอยู่ก็คือของทอดของมันก็คือเรายังกินอยู่นะคะ แต่หลังจากนี้เราจะลองงดดูว่าเฮ้ยหน้าเราจะเป็นยังไงแล้วรอยสิวของเราเนี่ยคือมันจะหายแล้วจางลงขึ้นกว่าเดิมไหมเนาะ ก็ตอนนี้ก็คือเราอยากจะให้เพื่อนๆดูตอนที่มันยังมันยังเป็น สิวแดงๆอย่างนี้อยู่เลยเป็นรอยเยอะๆอย่างนี้นะคะ ว่าเราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่เรารักษาไปแล้วอะเออมันจะยังเป็นอย่างนี้มันยังจะเป็นรอยแดงๆอยู่อย่างนี้ไหมคะเนาะก็ก็อยากให้ทุกคน เอ่อเป็นพยานว่า เป็นสักขีพยานเนาะว่าเออเราไม่ได้มาหลอกคนอื่นก็เราก็ต้องเราก็เริ่มต้นจากศูนย์เนี่ยแหละ จนเต็มร้อยว่าหน้าเราจะใสหรือเปล่าเป้าหมายของเราก็คือหน้าใส หน้าใสหน้าสดสามารถเราเราสามารถชนหน้าสดได้โดยที่เราไม่ต้องแต่งอ่ะนั่นคือ เป้าหมายของเราเนาะก็อยากจะออกมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนเพราะว่าเราจะเริ่มต้นในการรักษาสิวด้วยการที่ไม่ต้องฉีดไม่ต้องเลเซอร์แล้วก็ ทำงานหน้าเตาด้วยนะคะเราก็เป็นคนหนึ่งที่ทำงานทำงานหน้าเตาแล้วก็ไม่ได้ทาครีมกันแดดเนาะว่าเออหลังจากที่เรารักษาไปหน้าเราจะเป็นยังไงต่อไปนะคะก็อยากจะมาแชร์ Howtwo ความรู้ดีๆเริ่มต้นจากศูนย์ให้กับทุกคนนะคะว่าเออชีวิตเราจะเป็นยังไงหลังจากที่เรารักษาไป นะคะเราก็ตั้งเป้าหมายกันไว้เนาะว่าเราอยากเปลี่ยนแปลงใบหน้าอะไรเงี้ยเพราะว่าหลายคนเลยอาจจะประสบพบเจอกับปัญหาเรื่องหน้านะคะเพราะว่าหน้า หน้าก็คือหน้าต่างของทุกอย่างเลยเพราะถ้าหน้าเรา เป็นอย่างงู้นอย่างนี้ต่อให้เราทำงานอะไรเราก็ไม่มีความมั่นใจเพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆก็คือใบหน้าของเราเนี่ยนะคะก็คือนี่คือสภาพหน้าตอนที่ยังไม่ได้ล้างนะคะอืมหลายๆอย่างเลยก็คือการที่เรามาแบ่งปันอย่างเงี้ย มันสิ่งหนึ่งก็คือที่สิ่งหนึ่งของที่เราจะได้ก็คือเราจะเป็นแรงบันดาลใจและแรงแรงขับเคลื่อนให้กับทุกคนที่ประสบพบเจอปัญหาตรงๆแบบเราเนาะก็คือเราเราอ่ะเป็นสิวที่มันแบบเป็นสิวอักเสบด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นรอยแดงรอยดำเยอะด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยปากเราก็ดำแล้วก็หาวิธีในการรักษาทุกอย่างนะคะ แล้วก็อยากจะเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆตอนที่เรายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนี่แหละ เพราะจะทำให้ทุกคน รู้ว่าจุดเริ่มต้นของเราไม่ได้มาจาก หลักร้อยนะคะ ก็วันนี้อยากจะมา จะอยากจะมาชวนทุกคนเริ่มต้นไปด้วยกันว่า ชีวิตของทุกคนจะเปลี่ยนไปไหมหลังจากนี้ชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปไหมหลังจากที่เรา มาให้โชว์หน้าสดๆโชว์ปัญหา ตรงๆของใบหน้าเราวันนี้นะคะ หลังจากนี้ สองถึงสาม สี่ ห้า เดือนเราก็มาดูกันว่าหน้าเราจะเปลี่ยนแปลงไหม แต่เราก็จะอัปโหลดวิดีโอเรื่อยๆหลังจากที่เราลงมือทำเนาะเราจะไม่ทิ้งทุกคนเพราะเราก็อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จแบบเราก็คือเราสามารถโชว์หน้าสดได้ เราสามารถ อืม ไม่ต้องทาไม่ต้องแต่งอะไรอะสามารถอยู่หน้าเตาได้โดยที่แบบสิวไม่ต้องขึ้นเนาะเออ เราก็จะลองมาดูกันว่า ระหว่างหลังจากเนี้ย ใบหน้าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนและก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับโค้ชจันนะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับจัน Howtwo ด้วยนะคะ อืม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะเราจะมาอัปเดต เรื่องการดูแลสุขภาพหน้าของเราโดยที่แบบไม่ต้องไปฉีดไม่ต้องเลเซอร์ แล้วเราก็ทำงานประจำเนาะก็คืออยู่หน้าเตาด้วยทำงานในแดดทำงานในฝุ่นทำงานอะไรหลายๆอย่าง ก็คือหลายๆคนอ่ะ อาจไม่ได้ทำงานอยู่ในแอร์ไงเออก็เข้าใจว่าไม่ได้อยู่ในแอร์ไม่ได้อยู่ในที่แบบร่มอยู่ในกลางแจ้ง แต่เราสามารถรักษาหน้ายังไง ให้หน้าของเราเนี่ยอ่าใส ไม่มีรอยสิวไม่มีรอยแดงสิวไม่ขึ้นอย่างเงี้ยเนาะอืมก็รอดูกันต่อไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะใน Howtwo หน้าขอบคุณนะคะ ที่ทุกคนทุกคนที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้เนาะเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปแล้วก็จะไม่พลาดในสิ่งที่ประสบการณ์ตรงของเราออกมาแบ่งปันให้กับทุกคนเนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วเรามาดูกันว่าเราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรมาบ้างนะคะ บ๊ายบาย